กิจกรรมส่งเสริมความสามารถตามช่วงวัย ด้านการเข้าใจภาษา สำหรับเด็กอายุ 2 ปี 7 เดือนถึง 3 ปี ส่งเสริมสมาธิในการมอง เล่นจับบอล ผู้ปกครองนั่งตรงข้ามเด็กห่าง 1-2 เมตร
อุ๊ยบอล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 
เรียกให้เด็กสนใจมอง แล้วจึงกลิ้งบอลให้เด็กมองตามและจับบอล
มาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้วนะ อุ๊ยอุ๊ยมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้ว ไป
ทายซิอะไรหายไป ใช้ของที่เด็กคุ้นเคย วางเรียงกัน 2 ชิ้นให้เด็กดู
อันนี้อะไรคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ เดี๋ยวคุณครูจะปิดแล้วนะ
ใช้ผ้าปิดแล้วหยิบออก 1 ชิ้น
โอ้โอ พร้อมยัง
เปิดผ้าออกถามเด็กอะไรที่หายไป
นั่งรอนั่งรอ อุ๊ย อะไรหายไปคะ มันคือ อะไรหายไปคะ
สตรอเบอรี่
อุ้ยสตรอเบอรี่ เก่งมากตบมือเลยค่ะ
หากเด็กไม่สามารถพูดได้ ให้มีตัวเลือกให้เด็กชี้เพื่อตอบ
อันนี้อะไรคะ
เมื่อเด็กทำได้ดีให้เพิ่มของเป็น 3 ชิ้น
รถอ่ะคุณครูจะปิดแล้วนะแต่เดียวเอามือออกนะ